สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya วันนี้เรามาซ่อมเสื้อผ้าขาดกันนะคะ เสื้อผ้ายืดหรือว่าผ้าที่หลุดลุ่ยยากนะคะ ส่วนสำหรับผ้าที่หลุดลุ่ยง่ายนะคะ ก็สามารถที่จะดูวิดีโอจากลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ สามารถไปดูได้ค่ะ ไปดูวิธีที่หนึ่งกันนะคะ อันนี้นี่ผ้าขาดก็ประมาณอยู่ที่เซนครึ่งสองเซนนะคะ เวลาเราเย็บเราเย็บจากด้านนอกนะคะ ใช้ได้หนึ่งเส้นเท่านั้นเองนะคะ อย่าใช้เยอะกว่านี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ได้เยอะ เอ่อ ความเรียบเนียนนะคะของตัว รอยเย็บเขาจะไม่สวยนะคะ สำหรับตัวด้ายนะคะ ตัวด้ายควรจะเป็นสีเดียวกันกับตัวเนื้อผ้านะคะ เพราะว่าเวลาเราเย็บออกมาเนี่ยเขาจะได้เนียนมองไม่เห็นนะคะ พยายามเลือกด้ายให้สีใกล้เคียงมากที่สุดค่ะ อันนี้สังเกตดีๆนะคะ เราสอยซ้ายขวานะคะ โดยการ เอ่อ ฝีเข็มเนี่ยค่อนข้างเล็กมากนะคะ หยิบขึ้นมาเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกฝั่งก็เช่นเดียวกันหยิบขึ้นมาแค่เพียงนิดเดียวค่ะ เวลาเราเย็บนะคะ เราก็เย็บไปจัดไปค่ะ เพราะว่าตัวผ้ายืดค่ะ เขาจะค่อนข้างไม่อยู่ตัวนะคะ เขาจะโย้ไปโย้มา ดังนั้นเวลาเราเย็บเราก็จัดผ้านิดนึง เพื่อที่ว่าให้เขาเอ่อ อยู่คงรูปนะคะ สำหรับท่านผู้ชมใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเล็กๆนะคะ ของช่องเราก็จะเป็นการเย็บผ้าด้วยมือนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีการปักผ้าด้วยมือ แล้วก็มีการทำอาหารอาหรับอียิปต์ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมติดตามชมกันค่ะ วิธีเย็บแบบนี้นะคะทำได้กับหลากหลายผ้านะคะ ขอให้เป็นผ้าที่ค่อนข้างที่ไม่หลุดลุ่ยง่ายนะคะ เพราะ เพราะเกิดว่าถ้าเกิดผ้าที่หลุดลุ่ยง่ายเนี่ย ตรงนี้เนี่ย เอ่อ เราจะใช้วิธีอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ไปดูได้อย่าลืมไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอได้ค่ะ เราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะปะผ้านะคะ เราก็มีวิธีปะผ้าเช่นเดียวกัน ยังไงลองไปดูที่ playlist นะคะ ของเราเราแยกเป็นหมวดหมวดไว้ให้นะคะ การเย็บผ้า การปรับผ้า การทำอาหารพวกนี้สำหรับคนที่สนใจเฉพาะด้านค่ะ สำหรับใครนะคะ มีคำถามมีอะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ ผู้ทำก็จะได้มาตอบข้อสงสัย ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรนะคะ สำเร็จเรียบร้อยวิธีที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ย่นนิดนึงเราก็จัดให้เรียบร้อย แล้วก็ถ้าเกิดจะให้ดีเราก็นำไปรีดนะคะ ตัวนี้ก็จะเรียบเนียน มองไม่ค่อยชัดนะคะ ถ้าเกิดว่ามองไกลๆแล้วไม่ได้สังเกตก็มองไม่เห็นค่ะ มาดูวิธีที่สองนะคะ ตัวนี้ก็ ความ กว้างพวกนี้ก็ประมาณสองเซนนะคะ ด้านบนด้านล่าง สังเกตนะคะ เวลาเราเย็บ ลงเนื้อผ้าเราเย็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ด้านซ้ายขวาสลับไปมานะคะ เห็นไหมคะ เราเย็บไปได้นิดนึงแล้วเราค่อยดึงได้ทีเดียวนะคะ อันเวลาเราดึงด้ายนะคะ เราต้อง เอามือเอ่อ กดตรงเนื้อผ้านิดนึง เพราะว่าตัวผ้ายืดเขาจะเอ่อค่อนข้างจะ โยไปโยมานะคะ ดังนั้นเพื่อที่ให้ผ้ายืดเขาเอ่อ ไม่เบี้ยวไปตามรอยดึงของด้ายอะนะคะ เราก็กด ตัวผ้านิดนึงเวลาเราดึงด้ายค่ะ ตัวนี้ก็ขอดปมด้ายให้เรียบร้อย สำหรับด้านในก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านนอกก็เรียบเนียนนะคะ ถ้าเกิดอยากจะให้เรียบมากกว่านี้เราก็ใช้เตารีดรีดค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมค่ะ